โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโมภะคะวะโต สาวกสัง เต หิอภิปูชยา มะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพพุโต ปิ อิเม สกาเล ทุกขตา สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ นัตเยปมาเทนะ ทวารัต
สัมมัชฌะนันจะตัทธปฏิปุชฌะนะนันจะอาสนะปัญญาปนันจะปานิยะปริโภชนีโยปัฏฐาปนันจะฉันทาละหานังภิกขุนังฉันทาหะระนันจะเตสัญเยวะอากาตุวะปุริเมสุจตุสุกิจเจสุปฏิปกิจจังอิธานิสุริยาโลกัสสะอติตายะนัตถิอปาลานิตินิภิกขุนังวตังชาเนนเตหิอาลามิเกหิปิภิกขุหิปิกตานิปาลินิหัตถปาสังวิชหิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวโตนัตถิอุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอากิขนัง อุตุนิทัปปนะสาสเนเหมันตาชิมหาวสานานังวเสนะสาอุโปสถาอิมินาปะเขนะเอโกอุโปสโถสัมปัตโตชาอุโปสถาอติกันตาตะโยอุโปสถาอวสิทธาอิติเอวังสัพเพหิอายปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังคะนะนาอิมัสสมิงปะนะอุโปสถังเค โปสโถสังเคนะอนุมาเนตโพ
เอวัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสโถจตุทัสโสยะทิสังคัสสะปัตตะกัลลังสังโฆอุโปสถังกะไลยะปาติโมกขังอุทิสอายสัมมันโตอาโลเกถปาติโมกขังอุทิสิสามิตังสัพเพวสันตาสาธุกังสุโนมะมะนะสิกะโลมะยะสัสสิยาอาปติโสอวิกาลยะอสันติยาอปติยาตุนหิภวิตปังตุนหิภาเวนะโกปนายสัมมันเตปะติเอวะเมวังเอวะอุปายะปริสายะยาวตติยังอนุสาวิตังโหติโยวนะภิกขุยาวตติยังอนุสาวิยามาเนสะละมาโนสติงอาปตินาวิกาลยะสัมปชานะมุสาวาทัสสะโหติสัมปชานะมุสาวาโทโกปนายะสัมมันโตอันเอนะสติอาปติอาวิกตวะอาวิกตาหิสภาสุโหตินิพานังนิธิตัง ตัตถนิเมจตาโลปาราชิกาธรรมาอุเทสังอาคัจฉันติโยปนะภิกขุภิกขุนังสิกขาสาชีวสัมมาปันโนสิกขังอปัจจคายทุปังละยังอนาวิกตวาเม
สิกขิตปัง สัมปันนาสีลาวิหริสามาสัมปันนาปฏิโม วิหริสามาอาจารโคจรสัมปันนา อานุมัตเตสุวัจเจสุภยตัสสาวิสมาทายสิกขามาสิกขาปเตสุติ